ออกวันน่ะสอน
สถานีเก็บเงิน ทางด่วน
จบเอาเสียง
อ๋อเท่าไหร่นะ
สามสิบ โอ้ยอี
เพราะว่าอยู่นี้มัน
เจ้าอัดไปดิ
มันโค้งรถบ่ได้อยู่แล้วเขาออกไปนี่ก็
โอ้ยไปดิอัน
ออกอยู่นาซ้อนมันก็ได้เสียอยู่นาซ้อน
น้ำท่วมทาง
เออ
มันบ่มีทางโค้งกลับนะมันบ่มีทาง
แต่ทางออกเขาเจ้าประจำอยู่หั้นเบิดเลย
อืม
โอ้ ทางด่วน จักนาทีขึ้นตอนนี้ไปฮอดดินนะ
มาทางอีชอดไปก็น้อยนึงก็ฮอดแล้ว
ออก ออกจากนี้ก็สิบสองนาที
โอ้
ทางนี้นะ
ไกลเติบ
เออ
บ่ได้ใกล้
เราลงหลายเนาะ
อ่า แล้วไปออกป่องออกให้แต่กะ
ว่าละติ
ฮอด
บัตร
นี่คือทางด่วนนะพี่น้องอ๋อ
ไปไป
คักอยู่ ไปเบิ่งดิน
มันยังอยู่ทางรถไฟ รถไฟบ่นะ ทางรถไฟ ไม่
พี่น้องสบายดีและสวัสดี นี่ก็เฮาก็มาเอาปลาอยู่หนอง โอ้บ่ส่งสิได้กินดอกปลานี่ฮะ หนองดินน้องชายซื้อเนาะพี่น้องดินนี่ กว้างเติบเลยพี่น้อง กว้างเติบเลยพี่น้องเอ้ย ปลูกที่พวกกงม่วงก็พอ โอ้พอซื้อเยอะดินตอนนี้พี่น้องกว้างกว้าง
ไก่คนขั้วอยู่ตัวนั้นอีกเลย
ยังฮอดเอวพุ่นบ่น้ำเนี่ย
โอ้ตัวนำเพียงไอ้โลก
เอาเพียงกังขาบ่แม่นเพียงกังขาน้ำนี่ฮะ
เอื้ออันนี้ก็เลย
อืมหนองกว้างพี่น้องเอ้ย คิดว่าหนองหอมมองบ่แล้วครึ่งของหมองหนองครับ
น้องบ้าน้องแต่น้องบ้า
นี่แม่เราหดนะ มาเอาปลาบ่ส่งสิได้กินเนาะพี่น้อง หนองอืม คืนมาแล้วหมองคืนมาแล้ว
ใจอันนี้ก็บ่ได้ป่ามาให้
มีวะ
น่าจะเรื่องอะไร
มันบ่ได้ตื่นนี่ไดเฮาตื่น
นะบ่ตื่น
อืม
ห้างมันน่ะ
แห้งเลยนี่มันแห้ง ยามแล้งก็แห้ง
เอ้ย
โดยโดยแม่เออกันได้เชิญจ้งมาให้กินป่ากันอะไรจะกินได้บ่ได้ให้อายลงจัดการมึงนี่นะ
บ่ได้นะ
โอ้เพียงแอวมันล่ะ บ่มีไม้บ่อาย
ไม่กินมันดอกโหนี่จิ๊กโห
เบิ่งแก้วล่ะลูกเอ้ย
โอ้เวทมาชิดเอาจังว่าได้เนาะสนะ
อยู่นี่ อยู่ยั่วให้กันลงน้ำล่ะ
เอ้ย
เอาบัวเนาะ เอาบัวทองมาปลูกค่ะ
ป่ามันซื้อน้ำหนึ่ง
อืม
อืม
มันกินมันกินแหน่
ไม่กินไม่กิน แต่ก่อนจะได้ไม่กินป่านี่ เบ็ดมันทึกมันสิได้กว่านี่
นะกันยังว่าอย่างเบ็ดบ่
เบ็ดมันก็บ่ทึกเบ็ดก็ มันรักเลย
มันรักนะ
ทึกอยู่เฮ็ดแต่เก่า
ลึกอยู่นี้
มันบ่ได้บ่
แถวนี้มันน้ำตื้นมันบ่เข้ามามันเห็นเฮาแล้วมันบ่เข้ามา
แบบเขาเจ้าเอาป่าเลี้ยงเขาเขามี เขาเฮ็ดแบบสะดุ้ง
เฮ้ยแถวมันเลิกที
เลิกบ่แถวนี้
ไหม
เฮ็ดฮ้านออกมา
คิดว่ามันบ่เลิกเด้แถวนั้นนะ
เฮ็ดฮ้านออกมาแล้วปลาเขาเลี้ยงเขาเกลือ เขาว่านจ้อมสะดุ้งลงแล้วล่ะ
น่าสิได้
ว่านเหยื่อลงมา จ้อมสะดุ้งคักๆแล้วว่านเหยื่อลงไป มันเคยมากินแล้วมันก็มาเลย ปัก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 หลุมมาเลยอ่ะ
คิดว่ามันตื้น
อืม
เดี๋ยวเบิ่งอ๋อเบิ่งอยู่นี่นี่นะ
นั่นแหละเดี๋ยวเราเลี้ยง น้ำแห้งเลยแบบมันเป็นดินชุ่ม เป็นดินน้ำ
มันไปล่มเลยมันดินดะเลยนะ
อืม มันเป็นดินแน่มันพื้นมันก็คือ
โอ้สิสุดละมองกะ
ปลาน่ะบ่ได้ บ่ได้ดอก
แม่เอ้ยจุนันจะโลกพระละอีก
ว่าเบิดทานค่ะ
อันนี้หลายแหน่มันหลาย
อ่าตีเราเห็นกับปะเนาะ
ไอ้หายาวอยู่ดอกฮอดอยู่ดอก
โตนคอยมายามพวกนี้ปะละโอ้ย
ยามแล้งพอแล้วจะแห้งดินมันเน่น
เอาขึ้นมาโตเลยสลายแล้วเอาลงไว้
มานั่งเบิ่งลูกอันนั้นจ้อมมอง ตกมา
น้องบอกว่าเป็นตัว
ได้ละสองหลัง ชานชานนันชานนี้ มันตื่นฟังเลย
แม่จับโทรศัพท์อยู่รถในเฮานี่แม่ แม่ท่าจับโทรศัพท์อยู่รถเฮานี่เด้อ บัดมาน่ะ
ตามไปลิ้นแล้วเก่าอ่ะ อืมหาว
ไปแล้ว
อืม
คุณเฮียคุณแล้วมันเลาะมันก็สิ
พุ่นละ มาอีกดีเอาคำจากมองอยู่ดีมา
เออมองอยู่บ้านมาเนาะ
อืม
เพียนน้ำด้วยมันหนักแค่ดอกกับน้ำ
แต่คุณยวกป่า แซ่บนี่ อืมแต่ว่าเรา ป่านี่มัน
นี่ไปถึงใช่มันคานี่มัน
อืม พอดีอ้อมทำ เวลาก็พอถึงฝั่งกับใครอยู่ นี่พอดีอ้อมช้ำห้วย
ถึงรถถัง แต่นี่นะมองมันคา
ป้าแม่นบ่ส่งมาหาคุณบ่อาย
มันคาเนี่ย
ไอ้ป่า
ส่งเขามาส่งเขามา
อันนี้ลูกวันนั้นเราตื่นหน่อย
เอาคือว่ามันตื้นเบิ่งอยู่นี่เบิ่งอยู่นี่คือว่า
เออ
เบ้ว่าว่ามันก็สินานแห้งไปดอก
ตื้น
หน้าเดือนห้าก็สิบ่แห้งอันนี้
อืม
เบิ่งอยู่ที่
เอานี่ไอ้ อ้าวกบเขาเลี้ยงให้ตัวใหญ่แล้วกบของอาย
อืม
เห็นบ่อาย
แต่ยังว่าเราเลี้ยงตำหลังเขาอีกนะ
แล้วก็มาอ่ะเพียงผันใหญ่แท้
บอก
เราเลี้ยงบุเป็นเราเลี้ยงขาย
ผู้ถามว่าเราเลี้ยงไม่ได้
ลูกชายเราเลี้ยง
มันอยู่สบายสบายไม่มีถึงเลยกระปุกอยู่
อันโล โลเท่าไหร่
มีโกนไหมอันเดียว
เจ็ดสิบแปด
อืม
นี่คือจะนี่เลยทิ่มเลยมอง
อ้าทิ่มกระทิ่มแล้วลูก
โอ้ทิ่มปากกระต่ายเลยเนาะ
เออใส่เป็นทันป่าตายเลยลูกเอ้ย
เย็นบ่หายน้ำค่ะ
บ่
เออ
เขาจกดินขาวอย่างอื่นมันมันคือ
อืม
นี่เขาจกดินเฮ็ดคันคู
โอ้
เฮ็ดคูเฮ็ดทาง
อืม
เขาจกคันดินเขาเล่นเนาะ
อืม
อันดินก็เขาเฮ็ดคูน เฮ็ดนาแซง
อืม
เขาจกถมทางกันแล้วบ้านนอกเขาก็อยากได้หนองหนองสะ
แล้ว
อืมเล่นหนองช้าวันนอกเขาจก
อืม
คือบ้านเฮาหั่นแหละทุ่งตินี่แหละ
ไข่เขาอยู่ใส่ไอ้เจ้าเขานี่
อยู่เนาะแถวเฮือนนะ
เจ้าเพื่อนหัวหน้าเขา
มันผิดกันกับเมียละค่ะเช่ากันกับเมียละขายแต่กี้ขายสองร้อยห้าสิบ
โอ้
อืม
ปะกับเมียแล้วมันบ่มีเงินสองร้อยห้าสิบสองร้อย
ตัวนี้ไล่ให้ได้ตกสามเซนเนาะ
อืมร้อยเจ็ดสิบเมตร
เซน กูแล้วน้อยเห็ดคำเพะนะเห็ดซื้อนะมาเห็ดอีกค่ะ
อืม เอาก็ประมาณสองแสนปลายสองแสนห้า
คืน ตัดเนี่ยมีดกระตัด
มันไม่รู้ถึงจะตัดมันกระตุก แล้วสบาย
ใบมีบ่นะ มาค่ะ
จะเข้ากับหูนั่นน่ะ
จะแม่น ใบหางฮอด ใบมี
ก็คือไปห้างโฮนแท้ ว่าให้ก็ห้างโฮนก็อันนั้นอีก
มันตึกเบ็ดเอาก็ได้อยู่นี่มันย้อนอยู่นี่
ว่านหัวหางลง
กบยังบงวะ ห้างโฮน
ว่าลงบ่กินบ่
กินกันเอาออกนะ
เฮียมาโห
นี่บ่ใบมีค่ะนี่
ไปท่านนั่นคาเน่นะ
คือใบมี เอาไปชาหัวหมอนเหรอ
ป้าสู้ๆเขาว่าไอ้
อืมเราก็เสือกแล้วว่านี่
มันกวงลูกเอ้ยมันไปทั่วที
นี่คือควายบวก มันหงอก
มันคืออัน
ควายแม่น้ำแล้ว
โอ้ ยเนาะ
คันคือน้องเจ้าสิได้กินอยู่เนาะน้องเจ้ามัน ผมมองตัดมาเดียวแล้วก็สังเกต ไล่พัน
โอ้หามองตัดแล้วดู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 เลือกเลือกเขาหนองนี้หนูไป
อืม
เรียนดู
มีปลาตัวอยู่นี่
ไปพุ่นละ
ไปคือ อยู่นี่มีแล้วก็แล้วแล้วอยู่นี่มี
เออตอนนั้นมันปลาหกเลย มันไปไกลได้แล้วนะดูมันไปกลาง
ไอ้ฉันดูว่ามันชนอยู่แหน่อยู่ที่ไหนเดียว
อืมมันไปกลางกันแล้วนะ
แค่แม่นบ่แม่นปลาหมันปลาลูกมันอย่างก็เต็มเต็มแล้วหนองมัน โอ้
ปลาลุอันปลาแก้สองร้อยปลาหมึก
นะ
ปลานิล
บ่แม่นมันมีเลย
เรื่องเขาก็คิดเรื่อง
เนี่ยบ่มีบ่ได้
เรื่องเขาก็คิดเรื่องดูตัวนี้ค่ะ มันเป็นอะไร
อืม
มันมันเลี้ยงปลาอย่างนี้
เออ
โอ้โห
มีแต่ตัว
มองยาวๆแล้วตัดครึ่งเลยเออ
ตัดครึ่งอย่างว่าเฮ็ดซิกแซกไปเลย มันละยาว
รักทุกอย่างค่ะ
กวาดทางนั้นกวนทางนี้กวนทางนั้นมากกวนทางนี้ไป
มันกวงกระหอบทำหนองจ้าเฮาแล้วมันเอาไปบาย
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ มองด้วยพูดว่าขายให้ค่ะ
นั่นละ
อยู่แต่เฮา สามสิบชักนี่ล่ะ
อันนี้จุกบอกลุย น้องบอกอายว่าสิเป็น
สงกรานต์เพราะมันแห้งอยู่
เออเดือนห้าแล้วกันแห้งหายเลย
เบิ่งคนเด้อ
อ๋อบ่ได้ดอกสมอง
วันนี้คือซื้อมาเลี้ยงเด้อบัดนี้มันกินแหน่มันก็พอกินแล้ว ลูกเอ้ยมันเป็นปลาธรรมชาติแล้วมันกินแหน่ พ่อบะ
เจ้าก็เกลือปลาเขาเกลือกบเขาบ่ได้
ปลาฮอดฮอดบ่พันนี่
ปลาห้าร้อยหกร้อย
ปลานิลจักร้อยปลานิล
สี่ร้อยสี่ร้อย
อืม
สี่ร้อย
จะมีของมัน
โอ้ย
มันมาจ้ะ
บ้านหัวหารมันอยู่บ้าน
ลูกก็วิทย์ส่งไปขึ้นมาหมด
บ้านหัวหาร
เอาเมื่อก็ยังได้เอาเมื่อ
เขาได้กินนี่ส่งไม่รู้ค่ะ
จะละอะไร อ่าจะนี่
เด็มาเดี๋ยวเดี๋ยวปนิมาเดี๋ยว
เออมาบ่ลูกมาไอ้ขวด
มาตัวนึงมาตัวนึง
ยังตัวเดียวนั่นละ
น้องกว้างนี่เนาะไม่เนาะ
เออน้องกวงมัน
สมมติว่าเฮาจุกนะเนาะบ่ได้จุกอันนั้น
เอามือ
นี่เอามือ
โอ้แล้วมันโอ้โห
เรือนถูก
มีอยู่พี่น้องนี่
อันนี้
อยู่กลางพุ่น
อืม อันนี้ค่ะ
นี่มันหักลักน้
เป็นนั่นแหละอันบ้านหัวหารลงละเครื่องเหลงเหลือจะรู้เด้อ
ำว่างกับ
แหงบ่ได้แหน่เต็มอยู่ โอ้ดูดิเพียง เที่ยวมาตลอดอยู่แล้ววะ ปลาขาวบ่มีปลาขาวเนาะ โอ้ปลาขาวอันนี้ตัวใหญ่อยู่เลย
มาแต่เสื้อเบนปนิน
โอ้เดี๋ยวองเนาะ
อยู่ปลาขาว นักปลาขาว
อืม มองน้อยโพด ใหญ่ไปหมดละตื่นไปหมดละ
ที่ยานที่ไหน มันกับตัวต้าตัวต้าอยู่เลย
เต็มเลย
ลูกหน้าเป็นลูกก็ แม่ไม่ทำนี้นะ
อืมปลานิ่นเนี่ย
สามสี่ตัวโล
นินพอดีปิ้งใช่ไหมพี่น้อง
เห็นแล้วมันโดน
เป็นนินพอดีปิ้ง
เชื่อตัวมันรักมันกับ
บ่มุกลงละละไม่ได้ไปตัว
ก็สิลกได้น้ำค่ะลกขวดดอกไม้ลงค่ะ
เลิกนะคะ
เขาว่ามันแห้งบ่ยามแลง
ฮะ
ยามแลงเขาว่ามันแห้งบ่
เออตอนมาซื้อคือว่าแห้งแต่เที่ยงนี้บ่เที่ยงเข้า
มานั่งที่วันที่นี่เนาะ ว่านไอ้ว่านมันกินมาหาสิเบิ่ง
ว่าตามบ้านแตกได้
โอ้ยังมีละอยู่เลยไอ้ลง
หลายอยู่
ปลาอันน่ะ
หลายหลาย มันตื่นเฮาลงที่นี่นะมันยังยังมา พี่น้อง มีแต่ปลานิลกับปลาปะ นี่มันก็เข้ามาอยู่
มาแล้วกินข้าว
โอ้มาจิคอกมาจิไข่เนาะ เสะ อะไรร้อยห้าสิบล้านน้องสายซื้อพี่น้องโอ้กวงอยู่เลยปุ๊ แต่คนก็ปุ๊ พี่น้องเอ้ย มาหมุกหากันมาเทศนี้เทศเดียวแล้วพี่น้องมาเบิ่งนี่ แต่มันเปลืองอยู่หนองสระนี่เขตมันกวงมันน้องจกให้หนองสระนะพี่น้องเนาะ คนละเจ้าจกตั้งแต่ จะให้ทางนะเบิ่งพี่น้องทางเข้าบ้านเนาะ ไปก็จะได้หนองเลี้ยงปูเลี้ยงปลาว่าแหละแต่เก่านะพี่น้อง คือเดี๋ยวนี้ก็ขายมันก็เออ เต็มเลยพี่น้องมุกลงไปใส่ มองบ่ได้จักตู้ มาห่มหน้าเด้อบ่มุกถือมองมาแต่ แต่แขกพี่น้องมาใส่อยู่เวียง แนวใดแฮะ มองอยู่แปดสิบพันบ่เป็นตาใส่ เอาเข้ามากินปลา
ป้าค่อยออกมาลิ้นสวนบักอ้ายสิ
มีแนว มีแนวใดพี่น้อง
มาเบิ่งป่าเห็นแต่ป่า
ลงไปมีแนวใด
ไกลจากเมืองสามสิบปลายลัก
สมอย ว้าตัว
เออ เออได้ยิน
บ่แห้งง่ายสงกรานต์นี่บ่จังแห้งนะน้ำนี่
เราบ่ได้ยินแต่นี่มันเป็นอีกแล้วโทรศัพท์
เป็ดเขาเจ้าเรามาลงเลยเนาะ
ได้แห้งโอ้ยเฮ็ดให้ ไล่เป็นป่า
เป็ด
อ่า
คือนก
ได้ยินบ่
มาใช้เวลาอยู่นานเติบพี่น้อง เพราะว่าไกลเนาะ ขึ้นทางด่วนก็ประมาณ จังนาทีวะ ขึ้นทางด่วนก็ประมาณ สามนาทีสามสิบนาทีเลยฮอด มันก็บ่ได้ไกลปานใดพี่น้องเอ้ย ไกลไกลไกล ข้างนี้ก็ เขาเจ้าปลูกเพาะมะพร้าวนะพี่น้องเอ้ย เออปลูกผักบัวปลูกอ้อยนะพี่น้องเนาะ นี่ก็ทำเลดีอยู่พี่น้องเอ้ย มีหนองเงือ ปลูกเฮือนยังได้อยู่ประมาณสองหลังดินนี่ ดินปลูกเฮือนนี่พี่น้องเอ้ย กบตองนี่ก็ อืม อ๋อน้ำยังเลิก ให้ว่ามุกลงลงเลยเด้อน้ำเลิกกว่าแล้วเนี่ย น้อง น้องสายซื้อไว้นะพี่น้องเนาะโอ้ เดี๋ยวมาเรียนมุกไปเลาะแคมของพี่น้อง ลงใส่มองบ่ได้ครับปลาปูเปียปูเปียอยู่ ปลานิลกินเหยื่อ แต่บ่ได้พี่น้องมองน้อยโพดมองสั้นโพด มองกับน้องแบบปลา เบิ่งโทรศัพท์คือว่าน้อยๆน้องๆเนาะ บัดมาแท้ปลาโตบ่แม่นแหละแบบนี้ มีแต่สิเมื่อแล้วพี่น้องกันบัดนี้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อยู่ เงินมาละ ค่ำนะ เฮ็ดได้มาเอาปลาก็บ่ได้พี่น้องปลานิลนี่ลอยลวดลวดอยู่พี่น้องนะ ปลานิลนี่นี่นี่ เห็นบ่ มันก็บ่ได้ลักเด้พี่น้องเอ้ย ก็ลอยหากินอยู่นี่นี่ มองบ่ถึกมันนอกจากเน่งควมเลย มันก็อันนั้นพอมันนะพี่น้อง มันก็เห่พอมัน นั่นเลยมันก็เป็นอะไรล่ะ ดินกับพ่อนั้นเบิ่งพ่อแย่งอยู่กวางอยู่ เฮ็ดได้ แรงก็แดดพี่น้อง อ่า เอาทิพข้าวเอาเกลือเอาพริกนัวมาเผาป่าวะ มีแนวใด นะพี่น้องเมื่อก่อนบัดนี้ มันอันนั้นเนาะพี่น้องมันมันมัน เอามันบ่ได้พี่น้องเลย โอ้ยเฮ็ดได้ ป่าไปหลายเอาบ่ได้ปลานิล ปลานิลปลาปะพี่น้องเลย เฮ็ดได้เนาะ เอาบ่ได้เลยเมื่อละละพี่น้องไปเมื่อบัดพี่น้อง หา แวะซื้อในอยู่ในกินตลาด ไม่กินอยู่เฮือนคือเก่า โอ้ยพี่น้อง สุอยู่เกาะพี่น้อง เอาขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามช่องมุกบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะ จะรอ เพิ่มคลิปต่อไปว่ามุกสิไปไสต่อเนาะพี่น้องนี่ไปเลาะตลาดเมื่อนี่ นะก็ ดินสวนกวางเลย